ครับเดี๋ยวเราจะไปที่ Teddu Coffee นะครับแม่กำปองนะครับ นี่เป็นทางลงนะครับ เดี๋ยวตามกันไปเลยครับ มันก็จะมีเป็นร้านกาแฟแล้วก็จะมี
เฉพาะแก้มสองข้างนี่ก็40 โลแล้ว
สะพานแขวน วันนี้เราจะมารีวิว Teddu Coffee แม่กำปอง
อย่าไปฟ้องพ่อเดี๋ยวพ่อจะมายิงพ่อนะ
ครับไปเลยครับทางลงนะครับ
กระเป๋านี่ถือหน้ากระเป๋าเลย
บรรยากาศโอ้โหวันนี้ครึ้มเลยครับปลายฝนต้นหนาว
ไม่
ฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ
ขึ้นเลย
ให้ขึ้นเขาขึ้นตรงสะพานอุ้ย คนละทาง หนักกว่าอีก
โอ้บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ครับ เป็นไงบ้างครับ
ตรงนี้
อย่างเงี้ย
อุ้ย
รอก่อน
อุ้ย
เป็นไงบ้างครับ
อย่างเงี้ยพาแม่มาไหม
มาถ้าพามา
มา
ถ้าพาปึ่งมาปึ่งไม่มาเลยนะไม่ลงจากรถเลยแต่ถ้าพาพูดมาพูด
ยาก
ไปไหนไปกัน
ชอบไปไหนไปกันคนนั้นแหละ แต่ต้องมีคนจับนะ มึงจะเสียคนหนึ่งคนไปเลย
เสียคน
มัน
นะครับโอ้ดูตะไคร่ขึ้น
แรง
ระวังลื่นเด้อลื่นมาพัดนะถ้าลื่นเนี่ย นะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ้ย Unseen in Thailand มีแสงแดดส่องลงมาด้วยโอ้โหบรรยากาศ สุดยอดเลยนะ ถ้าไม่ได้มานี่เสียใจเลยนะครับ ดูดิ โอ้ยลำธารน้ำตก ยอดเลยครับโอ้โหเพื่อนปัดตามมาติดๆ โอ้โห ได้ยินเสียงน้ำไหมครับ น้ำนี้ก็ไหลมาจากน้ำตกแม่กำปองนะครับ โอ้เห็นไหมครับเห็นไหมครับ โอ้โห นี่ถ่าย TikTok ได้หนึ่งช็อตเลยเนี่ย จะมองลำธารที่ไหลไป จะมองให้เห็นใคร ตัวเอง ตอนนี้ โอ้ยดูดิ ยิบระยับ สวยงามเอาไม้เซลฟี่มา ตรงนี้มันจุ่มน้ำได้ จุ่มน้ำได้ เหมือนกัน โอ้อยู่ครับ นี่ภายในร้านนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมาก สุดยอดสวยงามอลังการมาก โอ้โหน้ำตกไหลแตกสะสะสะเลย โอ้ เดี๋ยวเรา มาสั่งออเดอร์ก่อนนะครับ โอ้ อากาศดีมากเลย มาสั่ง ตอนนี้ครับโอ้ มีแมวยักษ์ โอ้โห แมวยักษ์ แมวยักษ์ โอ้
เอาอะไร